สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธีริศรารักคุณนะคะ เลขที่ สิบเจ็ด อยู่ชั้นม หกทับห้าค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์โฮมรูมดิฉันเองนะคะ ชื่อว่านางสาวจุฑามาศผลลิ้มสุขสันตินะคะ วันนี้ดิฉันก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ สามคำถามนะคะ ในความคิดเห็นของครูต่างๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ดิฉันขอมาสัมภาษณ์อ่าเรื่องคำถามต่างๆ เกี่ยวกับครูหน่อยนะคะ
ค่ะ
คำถามที่หนึ่งนะคะ อาจารย์คิดเห็นอย่างไรที่จะมาบรรจุเป็นคุณครูที่นี่ณตอนนั้นนะคะ
ก็คือตอนนั้นที่มาบรรจุเนี่ยมีโรงเรียนเนี้ยโรงเรียนเดียวเลยที่ให้เลือกนะคะ แต่ก็ดีเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านก็สะดวกในการเดินทาง แล้วก็พอมาได้สอนที่นี่จริงๆเด็กๆที่นี่ก็คือน่ารักแล้วก็เพื่อนร่วมงานน่ารักมากค่ะ
คำถามต่อไปนะคะ มาทำงานอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วคะ แล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง
ตอนนี้ก็สี่ปีแล้วค่ะก็รู้สึกว่าโรงเรียนนี้นักเรียนน่ารักเพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะน่ารักทุกคนเลยรู้สึกมีความสุขที่ได้มาทำงานที่นี่ทุกวันเลยค่ะ
คำถามสุดท้ายนะคะคำถามที่สามคือสิ่งที่อยากจะบอกกับนักเรียนของอาจารย์ทุกคนที่ได้เรียนกับอาจารย์นะคะ มีสิ่งอะไรอยากจะบอกนักเรียนไหมคะ
ก็อยากให้นักเรียนปัจจุบันเนี้ยนะคะเป็นเด็กดีก่อนอันดับแรกนะคะมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนใฝ่เรียนรู้ค่ะก็จบไปมีอนาคตที่ดีค่ะ
อ่าเราได้จบการถามคำถามทั้งสามคำถามไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ของดิฉันด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ